สวัสดีครับผมนะ วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์นะครับ ผมจะมา ไขข้อสงสัยนะครับ ว่าคันนี้นะครับเป็นเวฟ X นะครับผม แปลงเป็นไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ทั้งคันนะครับเวฟ X เบิกใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ นี่นะครับ แต่ก่อนเป็นเวฟ X นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาได้กลายร่างเป็น เวฟไอบังลมนะครับตัว S นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ข้างหน้าตะแกรง ปั๊มอะไรนี่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมตรงเป๊ะนะครับ ตรงนะครับ ใส่ได้กัน นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรง ข้างหลังนะครับ ก็ เปลี่ยน U-box นะครับ เปลี่ยนเบาะนะครับ ที่เปลี่ยนนะครับ ใส่ U-box ซื้อ U-box ของเวฟไอตรงตัวมาเลยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ ถังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนชุดกันตกนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ซื้อมาใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับ ซื้อมาวางปั๊บได้เลยนะครับ แล้วก็ ไฟท้าย นะครับ ไฟท้ายก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรนะครับ มันมีหูยึดตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ เป๊ะนะครับ ตรงกันเป๊ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว R หรือตัวหัวแหลมอะไรนะครับ ต้อง แปลงชุดนี้นะครับ ต้องแปลงตัวยึดต้องเชื่อมตัวยึดออกไปรับไฟนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ ถ้าเป็นตัว X ไม่ต้องนะครับ เป็นตัว X ใส่ได้เลยนะครับ ชุดสีอะไรตรงหมดนะครับ ใส่วางปั๊บวันนี้ก็สวมได้เลยนะครับ ชุดหลัง แล้วก็ เปลี่ยนบังโคลนหลังด้วยนะครับ เบิกใหม่เลยครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ตรง น็อตใส่ตรงนะครับ แต่ว่าของผมยังใส่เป็นพักเท้าเวฟ X อยู่นะครับ ไม่ได้แปลงพักเท้านะครับ มันก็ดูแปลกๆหน่อย เพราะว่า พักเท้าผมลองใส่ดูแล้วมันสวยนะครับ ช่วงตรงนี้มันรับกับตรงนี้พอดีนะครับ เนี่ย มันรับกับไฟเบอร์ตรงนี้พอดี มันจะดูไม่ มันจะดูแบบดีครับ เข้ากันนะครับ เนี่ยเห็นไหม เข้ากัน นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าอยาก เป็นเวฟไอเลยก็ แปลงก็ไม่ต้องแปลงนะครับ ซื้อมาใส่ได้เลยนะครับ ส่วน ส่วนนี่ครับ ชุด ข้างหน้าก็ใส่ได้เลยนะครับชุดสีบางโคนหลังก็เบิกใหม่เป็นของ เวฟไอตรงรุ่นมาเลยนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ ส่วน มีคนถามนะครับ ตรงนี้นะครับตรงแป้นรับ ไอ้ตะกร้านะครับข้างหน้านะครับ ของผมซื้อ เป็นตรงรุ่นมาเลยนะครับเป็นของเวฟไอตรงรุ่นมาเลยนะครับ บางคนก็อาจจะปรับองศาหรือเชื่อมอะไรนิดหน่อยของผมไม่ต้องเชื่อมนะครับ แค่ เดี๋ยวมันจะเห็นนะผมไม่ได้รื้อนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมเบิกใหม่มาเลยนะครับ เห็นหูตรงนี้ไหมนี่นะครับ หูตรงนี้นะครับ ผมลองลูกยางเอานะครับนี่เห็นไหม ถ้าไม่ลองมันจะต่ำนะครับผมลองลูกยางเอานะครับตรงนี้ นะลองลูกยางสามโต๊ะสามอันเลยนะครับ มันจะพอดีนะครับ มันจะเป๊ะเลยนะครับ ส่วนที่ต้อง เปลี่ยนอีกนะครับก็เป็น แฮนด์นะครับแฮนด์ต้องเบิก ตรงรุ่นมาเลยนะครับเบิกตรงรุ่นมาก็ ใส่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ใส่เป็นอย่างนี้เลย ตรงเป๊ะนะครับ ใส่ได้ใส่ชุดสีได้ตรงเป๊ะนะครับนี่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็ ส่วนรูกุญแจนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตรงเป๊ะนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรูกุญแจเดิมนะครับ ของเดิม เวฟ X เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ตรงนะครับ ส่วน นี้เป็นตัวดิสหลังนะครับแท้นะครับจากศูนย์นะครับดิสหลัง นะครับ ของเวฟ X แล้วก็ ตัวเปิดเบาะข้างหลังไม่มีนะครับ ปิดแล้วนะครับปิดหมดนะครับ เป็นใช้ระบบบลูทูธเอานะครับ ใช้ระบบเนี่ยครับ เห็นไหมหนวดกุ้งนะ ถ้าไม่มีใครเห็นก็ไม่รู้นะครับนี่ล็อก เราก็ดึงเอานะครับ ดึงเอา นี่เห็นไหม <laughs> แปลงนะครับ ส่วนคร่าวๆแล้วก็ น็อตตรงนี้นะครับเห็นไหม น็อตตรงชุดสีข้างหน้านะครับเห็นไหม เดี๋ยว มันไม่โฟกัสนี่มันไม่ตรงนะครับเห็นไหม เราต้องเชื่อมนะครับ เราต้องเชื่อม เหล็กมายึดตัวนี้นะครับ นิดเดียวนะครับเชื่อมออกมานิดเดียวไม่เกินกันนะครับนิดเดียวนะครับเราเชื่อมออกมา แล้วก็ น็อตตัวนี้ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ เราต้อง แต้มใหม่นะครับ สองที่นะครับแค่นี้นะครับนอกนั้นไม่ต้องเลยนะครับเวฟ X ใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็สภาพประมาณ 80% นะครับ เหลือไล่ชุดไฟนะครับเพราะว่า ไฟมันเป็นไฟตาเดียวนะครับเวฟ X เราต้องไปซื้อปลั๊กของเวฟไอมาใส่นะครับเป็นสองตานะครับแล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ต่อนะครับมันปลั๊กมันเข้ากันไม่ได้นะครับ ดูโดยรวมนะครับ ที่ทุกคนติดตามนะครับ นี่เดี๋ยวใครอยากดูแบบเจาะลึกเดี๋ยวตอนผมไล่ไฟนะครับเดี๋ยวผมจะ รื้อให้ดูทั้งคันเลยนะครับตอนไล่ไฟนะครับอันนี้ภาพโดยรวมก่อนนะครับ คลิปก็จะยาวหน่อยนะครับเพื่อเป็นความรู้แนวทางให้เพื่อนๆนะครับเผื่อใครอยากทำตาม นี่ก็เป็นท่อของปลาวาฬนะครับ ตัวเก่านี่เป็นไงทรงอย่างได้ครับ